สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์และที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ศุภณัฏฐ์มั่นใจช้างศึกผ่านด่าน3เกมสุดท้ายได้ศุภณัฏฐ์มีการอัปเดตความพร้อมหลังฝึกซ้อมร่วมกับทัพช้างศึกนะครับชุดที่2ก่อนลุยคัดบอลโลก ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับอัปเดตความพร้อมหลังจากที่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่2นะครับ3นัดสุดท้ายที่ประเทศ UAE สำหรับทีมชุดที่2นะครับหลังจากที่ทราบผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นลบแล้วนะครับก็เริ่มเข้าเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาณแคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ความพร้อมในตอนนี้ต้องพยายามไล่ไปทีละสเต็ปตั้งแต่ร่างกายการทบทวนคอนเซปต์ต่างๆของทีมผมคิดว่าด้วยเรื่องของเวลาที่เหลือของทุกคนนะครับต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดก่อนจะเดินทางไปที่ประเทศ UAE นี่คือสิ่งที่ศุภณัฏฐ์ได้กล่าวเริ่ม ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปิดฤดูกาลเนี่ยก็ได้พักเล็กน้อย แต่ก็พยายามรักษาสภาพร่างกายออกกำลังกายด้วยตัวเองบ้างเข้ายิมบ้างเพื่อให้สภาพร่างกายนั้นยังคงที่และออกมาดีที่สุดเพราะรับรู้ว่าแม้ฤดูกาลจะจบไปแล้วนะครับแต่เราต้องมีความพร้อมเพราะภารกิจของเราเนี่ยกับทีมชาติยังไม่จบ ผลงานที่ผ่านมาของผมนะครับถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นักก็หวังว่าการมาในทีมชาติครั้งนี้จะทำให้ผมนะครับได้ประสบการณ์มากยิ่งขึ้นได้รักษาสภาพร่างกายและทำได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวผมในตอนนี้นะครับยังคงมั่นใจกับการเก็บ3เกมที่เหลือนะครับเราจะต้องพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยมีความภาคภูมิใจนะครับแน่นอนว่าเราต้องการที่จะเป็น1ใน12ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราเคยมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ครั้งก่อนอยากฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยส่วนผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยนั้นจะสร้างความสุขให้กับทุกคนในสถานการณ์โควิดแบบนี้ สำหรับข่าวต่อไป เป็นความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกโต๊ะเล็กนะครับ ในทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศ UAE พร้อมกับการลงอุ่นเครื่องเอาชนะ UAE ไปด้วยสกอร์ 1-0 ในการแข่งขันเพลย์ออฟที่พบกับทีมชาติอิรัก 2 นัดเพื่อชิงตั๋วในการลุยศึกชิงแชมป์โลก 2021 ที่ประเทศลิทัวเนีย ล่าสุดนะครับแฟนบอลชาวไทยได้รับข่าวดีหลังสถานีทีวีกีฬา 24 ชั่วโมงนะครับ T Sport Channel ที่ดูแลโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่ากกท.
ได้รับหน้าที่ถ่ายทอดสดเกมเพลย์ออฟระหว่างไทยกับอิรัก 2 เกมที่เหลือนะครับ โดยรับสัญญาณถ่ายทอดสดส่งตรงมาจาก UAE นะครับซึ่งได้รับแจ้งจากทีมงานในการถ่ายทอดสดของประเทศเจ้าภาพทำหน้าที่ถ่ายทอดสดในรอบเพลย์ออฟทั้งหมดอยู่ 4 คู่ด้วยกัน ซึ่งโปรแกรมในการแข่งขันรอบเพลย์ออฟนะครับของการชิงตั๋วฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2021 นะครับโดยการใช้สนามกลางที่ประเทศ UAE นะครับ โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้วันที่ 20 พฤษภาคม เวลา 16 นาฬิกานะครับซึ่งอิรักจะพบกับไทยวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 3 ทุ่มตรง เวียดนามจะพบกับเลบานอนวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับไทยพบกับอิรักแล้วก็เวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มนะครับ เลบานอนจะพบกับเวียดนาม สำหรับข่าวต่อไปครับ เป็นเรื่องของไทยลีกกันบ้างนะครับล่าสุดม้านินคว้าดาบิด คูเอบานะครับอดีตเด็กฝึกบิยาเรอันมิดฟิลด์จงอางพยองชุดเลื่อนชั้นร่วมทัพ ม้านินมังกรระยอง FC นะครับทีมดังในทะเลตะวันออกยืนยันได้ตัวดาวิด คูเอบานะครับมิดฟิลด์แดนกระทิงดุจากขอนแก่นยูไนเต็ด ช่วยปั้นเกมแดนกลางสู้ศึกที2ฤดูกาล 2021-22 แน่นอนแล้วกองกลางวัย 30 ปีรายนี้ด้วยส่วนสูง 185 เซนติเมตรเกิดที่เมืองมาดริดแล้วก็เป็นเด็กฝึกของบิยาเรอันนะครับผ่านการลงเล่นให้กับหลายทีมในลีกสเปนมาแล้วนะครับประสบการณ์โชกโชนซะเหลือเกินก่อนที่จะโยกไปเล่นให้กับ KA อาคูเรดี้ลีกสูงสุดของไอร์แลนด์แล้วก็ย้ายกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับ ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกในปีล่าสุดก่อนตกลงปรงใจย้ายมาร่วมทัพรังม้านิลมังกรในท้ายสุดแล้วนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ เป็นเรื่องราวของคุณนเรศสุขงามนะครับ ซึ่งวันนี้ยังต้องสู้เพื่อลูกเมีย ถ้าเอ่ยอดีตนักเตะอย่างนเรศสุขงามนะครับขึ้นมาแฟนบอลหลายคนนะครับต้องร้องอ๋อโดยเฉพาะแฟนรุ่นเก่าสักหน่อยนะครับเพราะในวันนี้นะครับผู้ที่เคยเปลี่ยนชื่อมา2ครั้งทั้งนเรศแล้วก็ณัฐพงศ์แล้วก็สรศักดิ์นะครับก่อนที่จะกลับมาใช้ชื่อเดิมนเรศในขณะนี้ นเรศถือเป็นนักเตะระดับพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลไทยอีกคนนะครับที่พีคที่สุดเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นยอดแข้งจากจังหวัดพิจิตรนะครับลงรับใช้โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจนโด่งดังกลายเป็นหนึ่งในขุนพลสโมสรยักษ์ใหญ่การท่าเรือแห่งประเทศไทยพร้อมกับโอกาสติดทีมชาติในหลายชุดทั้งฟุตบอลสนามใหญ่ ฟุตบอลชายหาดและก็ฟุตซอล นเรศสุขงามเล่นให้กับการท่าเรือจนได้รับการบรรจุงานเพื่อเป็นการตอบแทนที่ลงรับใช้ต้นสังกัดอย่างยาวนานเกือบ10 ปีท้ายที่สุดครับ แล้วก็แวบการตัดสินใจก็มาเยือนเมื่อเจ้าตัวผ่านการทดสอบฝีเท้ากับมังกรไฟ BAC เทโรในยุคของโค้ชแท็กอัตพลนะครับจึงตัดสินใจยุติบทบาทในการเป็นแข้งสิงห์ท่าเรือพร้อมกับลาออกจากงานที่มั่นคงนะครับแล้วไปเล่นให้กับสังกัดใหม่แล้วก็อยู่สังกัดใหม่เพียงปีเดียวก็โยกไปค้าแข้งในระดับดิวิชั่น 1 ของลีกอินโดนีเซียกับสโมสร ปอซิบายาในเกาะซูราบายารับเงินเดือน 60,000 กว่าบาทพร้อมโบนัสอีกนัดละ 20,000 นเรศสุขงามนะครับเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ในปี 2019 เป็นบุตรของคุณพ่อคำป่านสุขงามแล้วก็คุณแม่จำปาตาตุ่นนะครับเป็นคนตำบล วังว่าอำเภอตะหารหินจังหวัดพิจิตรนะครับสมรสกับ คุณณัฐพรชัยมงคลนะครับมีบุตร2คน ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่า อัสสัมชัญศรีราชานะครับวัยเด็กคุณนเรศเรียนที่บ้านเกิดนะครับโรงเรียนวังว่าแล้วก็โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร1จากนั้นด้วยความสามารถด้านลูกหนังนะครับทำให้มาเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจนจบม.ปลายโดยที่นี่นะครับมีเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันอย่างครองพลดาวเรืองจตุพงศ์ทองสุขสุริยันแจ่มแจ้งสมพรอิงกระโทนบัณฑิตจุมผา ตันนครดีได้แชมป์มามากมายในระดับขาสั้นกับทีมที่เคยได้รับการยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งในวงการฟุตบอลนักเรียนเมืองไทยในอดีต ต่อมาครับ นเรศสุขงามเนี่ยเคยใส่ยูนิฟอร์มเป็นพ่อค้าแข้งมาทั้ง การท่าเรือ BEC เทโรซึ่งทั้งสองทีมนี้นะครับเจ้าตัวเคยได้รองแชมป์ในไทยลีกมากับทีมด้วยนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเคยเล่นให้กับธนาคารกรุงเทพนะครับการบินไทยตำรวจราชวิถี เชียงรายยูไนเต็ดเชียงใหม่ FC แพร่ยูไนเต็ดศรีราชา FC ลำพูนวอริเออร์และก็ทีมสุดท้ายที่เล่นให้คือแหลมฉบังซิตี้ ต่อมาครับกับคำว่าทีมชาติไทยนั้นเนี่ยนเรศสุขงามเคยเล่นตั้งแต่เยาวชนโดยเริ่มจากโค้กคัพเอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ติดนักเรียนไทยไปลุยศึกนักเรียนเอเชียที่ศรีลังกาแล้วก็ติดทีมนักเรียนไทยนะครับไปลุยศึกนักเรียนเอเชียที่ศรีลังกาได้แชมป์ที่อินโดได้อันดับที่4เคยได้แชมป์ลีกครับนอกจากทางฟุตบอลแล้วนะครับก็มีฝีเท้าจัดอยู่ในระดับไม่ธรรมดานเรศสุขงามนะครับยังมีความสามารถในด้านฟุตซอลเคยได้แชมป์อาเซียนที่มาเลเซียอันดับที่4ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านแล้วก็ยังเคยได้ชิงแชมป์โลกฟุตซอลชายหาดที่บราซิลมาอีกด้วยในวันนี้วัย 45 ปีนะครับนเรศสุขงามที่ปัจจุบันไปปักหลักที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ยทำขนมขายกับภรรยาเป็นขนมหวาน อย่างบราวนี่คุกกี้เค้กกล้วยหอมรับส่งน้ำส้มจากเซียโดและยังสอนฟุตบอลที่โรงเรียนดงป่าหวายโดยมีท่านผอ.สันที่ทำ MOU กับโรงเรียนเทพสุรินทร์โดยมีบางโอกาสบ้างนะครับที่เล่นฟุตบอล กับ รุ่นอาวุโสนะครับกับทีมเพื่อนร่วมกวางของคุณสราวุธโสพล ถือเป็นนักเตะสู้ชีวิตอีกรายนะครับที่ไม่ได้สุขสบายเหมือนนักเตะบางคนแต่ก็ยังว่านะครับชีวิตนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตกับการกระทำที่ผ่านมาที่เป็นบทเรียนของชีวิต เหนือสิ่งอื่นใดครับนเรศสุขงามไม่เคยย่อท้อต่อการสู้ชีวิตเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะลูกสองคนให้ถึงที่สุดอย่างแน่นอน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ